สวัสดีครับพบกับผมช่องโจโจ้ร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาที่ สวนสงฆ์เกเปะหรือธรรมอุทยานนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มากราบบูชาองค์หลวงปู่มหาศิลานะครับและก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นถนนหมายเลข 12 ครับตรงบริเวณนี้ถนนขอนแก่นมุกดาหารนะครับอันนี้เราชมบรรยากาศนะครับ รถ ผู้คนที่มา กราบขอพรขอเป็นลูกศิษย์องค์หลวงปู่นะครับค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวและตอนนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ดูบรรยากาศกันนะครับผม ดูผู้คน บรรยากาศนี่ครับบ้านเกเปะนะครับ ธรรมอุทยานนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ใครว่างแวะมาได้นะครับถนนหมายเลข 12 ครับ มีรถสี่เลนวิ่งผ่านครับขอนแก่นมุกดาหารนะครับผม แดดที่ว่าร้อนแรงนะครับสู้บารมีหลวงปู่ไม่ได้ครับแรงกว่าครับผม ผู้คนศรัทธา ไม่จางหายครับผม ยังผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆครับผม มากราบองค์หลวงปู่ อันนี้ผมกำลังจะเดินไปที่ บริเวณศาลานะครับจะพาทุกท่านเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น ประตูนะครับทางเข้าธรรมอุทยานนะครับที่มีการทำกฐินไปเมื่อปี 2566 นะครับมีการสร้างเหรียญยืนพระพุทธเจ้า10 ชาตินะครับ ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากครับ ตอนนี้ผู้คนเช่าหานี่เนื้อ ทองแดงนี่ตอนนี้เล่นกันราคานี่ 6,000 อัพไปแล้วครับ เราชมบรรยากาศนะครับด้านขวามือนะครับจะเป็นศาลายิ่งมียิ่งรวยนะครับผม ด้านหน้าเรานะครับตรงนี้นะครับที่ผมกำลังจะพาเดินไป ก็จะเป็น ศาลาพญานาคนะ ศาลาของท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ นี่นะครับผม แล้วก็ด้านขวาซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมืออันนี้ด้านขวามือเป็นศาลายิ่งมียิ่งรวยนะครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับ ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามา ศรัทธาไม่จางหายครับผม อยาก ขอพรอยากให้หลวงปู่ปลุกเสกให้นะครับอธิษฐานจิตให้ ขอพรขอโชคขอลาภครับท้าวเวสสุวรรณ สำหรับพญานาคสอง ตนด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็น มีการเล่าว่ามี ลูกศิษย์องค์หลวงปู่นะครับ7คนฝันเจอพญานาคนะครับผมพร้อมกันในคืนเดียว ก็เลยมีการจัดสร้าง รูปปั้นขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ศาลาหรือกุฏินะครับที่ถวายมูลค่า 13 ล้านบาทนะครับโดยคุณนุวิษณุนะครับสร้างเหรียญนารายณ์จักรนะครับผมผู้สร้างเหรียญนารายณ์จักร เป็นศาลาไม้กุฏิไม้ทั้งหลังนะครับผม เดินกันต่อไปครับผม เราจะเข้าไป กราบขอพรขอเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับผม ผู้คนแน่นมากเลยครับ ผู้คนเต็มวัดศรัทธาล้นเหลือครับผม ครับผมตรงห้องกระจกฝั่งขวามือที่เห็นก็จะเป็นศูนย์เช่าจองวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับกุฏิไม้มูลค่า 13 ล้านบาทนะครับถวาย โดยคุณนุวิษณุนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับผม ผู้คนบรรยากาศเข้ามากราบหลวงปู่นะครับต้องบอกว่าคนแน่นวัดมาก นี่นะครับผม ผมจะพาเข้าไปดูใน ร้านพระเครื่องในธรรมอุทยานนะครับผม มีหลายราคาหลายรุ่นนะครับผม ใครไปที่วัดสามารถเช่าบูชากันได้นะครับผม แต่ถ้าเช่าบูชาผ่านผมก็ได้นะครับ ผมก็มีแบ่งปันเหมือนกันนะครับผม มี ดูครับผม ราคาก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันยันหลักหมื่นเลยครับผม แล้วแต่เหรียญแล้วแต่เนื้อครับผม ชมกันครับผม ราคาพระสมเด็จพรหมบันดาลครับหน้าวัดตอนนี้ไปรุ่นละ 1,900 บาทแล้วครับผม พระสมเด็จพรหมบันดาลปลุกเสก3 เดือนหรือว่าสมเด็จไตรมาสนะครับ ฝังใต้กุฏิหลวงปู่ตลอดช่วงเข้าพรรษาหลวงปู่อธิษฐานจิต ทุกวันทุกคืน นี่แหละครับพระที่เป็นตำนานต่อไป ผมมีแบ่งปันนะครับผมเหลือไม่มากแล้วองค์ละ 1,000 บาท ทักก่อนได้ก่อนครับผมทักที่หลังหมดนะครับผม ถ้าจะไปที่วัดก็องค์ละ 1,900 นะครับซีนเดิม ผมแบ่งปันเบาๆทุกท่านครับให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันองค์ละ 1,000 บาท พระสมเด็จพรหมบันดาล อันนี้ตอนนี้คนก็เช่าหาซื้อกำไรนะครับชีวิตจะได้มีแต่กำไรไม่ขาดทุน
สาธุสาธุสาธุ
ครับรับพรเสร็จ
ข้าพเจ้าชื่อนายนาง
อันนี้ก็เป็นการฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับถวายพระไตร
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่
เชิญรับฟังสักครู่นะครับผม
ศิลาสิริจันโท นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และตลอดไป ขอบุญญาบารมี ขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จงปกปักรักษา ลูกศิษย์คนนี้ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย โชคดีมีชัย ร่ำรวยตลอดไปด้วยเถิด สาธุ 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 เราก็วางเลยนะวางผ้าวางกระเป๋าวางโทรศัพท์
สาธุครับผม สำหรับ
วางโฉนดมีโฉนดให้เอาลงข้างล่างผ้าไตรนะ
ท่านใดที่มาธรรมอุทยานนะครับทางวัดจะมีการ
ใครมีโฉนดมาด้วยเนี่ยเอาลงข้างล่างผ้าไตรนะผ้าไตรอยู่ข้างบน
ทำพิธีนะครับฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับแล้วก็ หลวงปู่จะถือผ้า
นะเพราะผ้าไตรเป็นผ้าที่สำคัญที่สุด
ให้ ทุกคนจับที่ผ้านะครับแล้วก็หลวงปู่จะอธิษฐานจิตให้
ในทางระบบพระพุทธศาสนา นะเพราะฉะนั้นผ้าไตรเป็นที่หนึ่งในงานโยมของทุกปี
สำหรับลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ที่มาฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่นะครับ
นะครับ นะถ้าไหนไม่ทันเดี๋ยวรอถวายพระไตรรอบสองเด้อข้างหลังไม่เป็นไรเนาะ
ท่านจะเรียกว่าให้หลวงปู่ปลุกเสกให้นะครับผมก็ได้เข้าร่วมพิธีไปแล้วครับ
ครับ น้อมจิตน้อมใจ
หลังจากจุดนี้ก็ได้เข้าร่วมไป
มาถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่าน
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ให้หลวงปู่ปลุกเสกให้นะครับ
นะครับ น้อมใจที่หนึ่งสวดมนต์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทระลึกถึงองค์ท่านตลอดระลึกถึงองค์ท่านตลอดผมเชื่อได้เลยว่าท่านทำสำเร็จเมื่อไรแล้ว
ผู้คน มีต้องบอกว่ามีผู้คนมากราบทุกวันนะครับ หลังจากเสร็จพิธีก็เป็นการพรมประน้ำมนต์นะครับผม ให้กับผู้ร่วมที่มารับศีลรับพรนะครับผม ทางวัดก็จะพรมประน้ำมนต์
ขอโทษที่
ผมส่งน้ำขอพรนะครับผมชมบรรยากาศ นะครับผมหลังจาก หลวงปู่ปลุกเสกอธิษฐานจิตให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เปลี่ยนกันชุดใหม่ก็จะเข้ามาครับ
พูดถึง
คนที่โดนอธิษฐานจิตแล้วก็จะ
ได้
เดินกลับออกไป ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลบ้างไปกราบท้าวเวสสุวรรณบ้าง
เมื่อวานขึ้น
ไปขอโชคขอลาภกันนะครับผม
ที่โรงเรียนตำรวจ เป็น เข้าเลย นะ ค่อยๆขยับนะค่อยๆขยับนะ ด้านหน้าไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะครับไม่มีนะครับ โน่นอย่าเพิ่งรับของกลางอย่าเพิ่งใกล้ๆนะ ค่อยๆไปแม่จ๋าลุกขึ้นเดินนะ แม่ลุกขึ้นเดินจ้า ลุกเลย นะ ด้านข้างไม่เข้านะพี่เด้อไม่เข้านะด้านข้างนะเดี๋ยวไม่เห็นไฟนะพี่ ทำให้มันไฟถูกนะ
สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าส